เฮ้ยอย่าให้มันขาวอุกหลวกเลย เจ้าผ้าเลยเฮ้ย ผ้าเลย
ค่ะแบบใด
อ้าวสบายดีได้ไหม สบายดีพี่น้องสบายดีโอเค
สวัสดีสวัสดี
<laughs> พออยู่บ้าน สบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ข่อยกะ มาเถียงหน้ามื้อนี้กะว่างๆจาก บ้าน แต่ อยู่บ้านก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกหากว่าว่างๆจากบ้านมาเถียงนามาสิเหลาเบ็ดไปใช้เบ็ดกบ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อ แปลว่า เพื่อที่เราเบ็ดได้นี่ก็
เราเวทสั้นๆก็ไปใส่นี่เวทแบบเนี้ย
นี่ก็นี่ เบ็ดนี่ที่เอาไม้สั่งไฟ
ยังไม่สั่งไฟ
อ้าว ไม้ไผ่
ไม่
แล้ว
ไม่สะไพ่ครับ
สิเอาไม้สั่งไฟเพื่อ ตัดตัดแล้วก็มาผ่านี่ผ่าน้อยๆแล้วก็เหลาเบ็ดนี่ มื้อนี้ก็สิเหลาเบ็ดเบิดมื้อข่อยก็ บ่ได้ไปใช้ดอก เหลาเบ็ดเบิดมื้อ
เราเบิ้ลมันก็ ใส่
สองมื้อแล้วเดานั่นก็เลย
เสียเบิด ใส่แต่เสียเบิด
โอ้ยขอเฮ็ดค่าเดียวกันแหละอะไรเวทพอนี้
เอา นี่ก็เริ่มกันหาก็เริ่มเราได้สองสี่หกหาก็ได้หกดัง
ได้หกละคราวเดียว
อ่ะ
แล้วอยู่เนาะมันใส่ทักทักแล้ว พายอีกตัวหนึงเลยทักทักแล้วก็
ลักทักแล้วสิได้หึงสิหึงนะ
ข้าวเดียวนึงนะ
เออไม่เป็นทักซอย
ปัดเตยเวียงนะ
เป็นแท้
ทั้งปลายพัดใหญ่ ผ่าออกอ่ะ
นี่คือเริ่มต้นก่อนจะได้กบบ่นี่
อืมนี่คือ วิธีการก่อนที่ใช้กบได้ปลาก็คือต้อง เทศแบบนี้ก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้ชาวน้ำแบบบรรยายแบบชีวิต อ้าว เจ้าอัน เราเวทแต่เก้าบ่แต่ละปี
ข่อยบ่เคยเล่าเบ็ดหรอกแต่ข่อยเคยเล่าแบบนี้แล้วก็ลิ้นไม้ตอกแตกกันนะ <laughs>
อีช่างไม่ตอกแตก
เล่าให้มันเกลียดแล้วก็ตาตาแล้วก็เอาหมาคนอยู่แล้วก็เฮ็ด
ไม่หมดเด้อ
เออมูนนะบ่
<laughs>
อีช่างอะไรไม่ตัดขาได้น่ะ
บ่ข่อยเล่าเอาแบบนี้นะเล่าให้มันมุ่นๆแล้วก็
เอาคักแฮง
เออแล้วก็เอาไปดินนุ่งเหียนนะ
มาเข้ากล้องในเมื่อกี้ละมาสวัสดีครับในกว่าตัวกันนะ <laughs> เจ้าชื่อว่าเดี๋ยวได้ใช้เวียง
ว่าได้ได้นะ
ลานี่
โอ้ยแล้วเนาะ
อืม บ่ดอกเออ
ตัวเอนี่แทนตัวยังนี่เนาะละ
อืมอืม
ครับ
นี่ก็จะเป็นแบบเหล้าก็ต้องใช้ผ้า
พาพาบุเราพ้องเนาะ
ถ้าที่ให้ดีนี่ต้องใช้ เอานิ้วมือนะเอาผ้าไหลหรือว่าเอา
ปาดสิ้น
ปาดฉินอีช่างละมาห่อห่อไว้
มันจังหมาน
ย่าน
บ่แม่นถิ่นได้ คือข่อยเฮ็ดนะ
ย่านมัน
กินมันจังหมาน
บาดมือ
นี่แล้วแล้วอันนึง
จะแหลมนะบ่
อืม
เออแหลมทั้งตูดเด้อเจ้าจะแหลมทั้งปลายนะ
โอ้สามนาทีแล้วการหนึ่งหวะ
บ่แล้วเลยไอ้
เอาไม้มาเลย
สามนาทีแล้วอันนึงก็เอา ชั่วโมงหนึ่งมันสิได้จังอันจ้ะวะสามนาทีต่ออัน
ขาไฟบ่ถึงทาง
สามสิบนาทีตัวสิบด่าง
สามสี่นาทีต่อชีพลางวะ
อ่า
เช้าหลังไม่เดิน
อยู่มันบ่เสมอไป
จี บี บกลงว่าบดิ
เต็งเราชั่วโมงละห้าก้านนี่ได้ถึงเรา
ฮะ
จี บี นะ
อืม
เออ
แมมได้ สี่ เค ได้หาโทรศัพท์ถ่ายได้ได้ สี่ เค
นี่
อืม
เอาความชัดจนเห็นรูปคนเลย
เอ้ย
การเจ้าถูแทบอ้อมหูข่อยดำปื้อ
มัน ไหลลงกันนี่ดิ
กว่านี่ทันเท่า
เอาเอา
สีไม้เฮาได้กระดำปื้อ
ตาเดี๋ยวมันก็จะ
ได้แล้วนี่นี่
ฮะ
นี่ก็ค่อยก็จะแล้วลายอันเติบแล้วพี่น้องเอ้ย
คัน หลานน้อยกลายเพิ่นนี่โจโรไปโดนี่
โอ้ทำงาน
เดี๋ยว
เอ้ยให้ เอาโอ้ทำงานเราก่อน
อย่าให้เด็กเย้ย ใจเย็นนะ
เฮงนักว่าเห็นหน้าเห็นตาบ่
หนักกว่า
อยากนอน
เฮ้ๆอยู่
อยากนอนอันนี้เพิ่นก็ยังฮู้แล้ว
นี่จะเป็นแบบว่าเขาต้องผ่าเอาก่อนถ้ามันใหญ่โพดเพราะว่าเขาขี้คร้านเราเด้พี่น้อง ถ้าคน ไทยแท้ๆนี่ก็สิบ่จักว่าเฮ็ดเบ็ดจังใด แล้วก็ ถ้าคน
ใช่อันนี้แม่น
ทั้งไทยแบบไทยอีสานหน่อยหนึงนี่ก็คงจักแล้วว่าเฮ็ดเบ็ดจังใด เฮ็ดเบ็ดก็ บ่ใช่เอากบเอาปลาสิยากเพียง
โอ้ผิวดิจังเด้
แต่ข้อยอย่างน้อยก็เคยอยู่เหล่าเหล่าไม้ป้องเดียวซำนี้นะ ซำนี้แหละ ญาติเด้ญาติอ้าย ว่าเวลาอ้ายหายว่าหมู่ก็อยากเหล่าหมู่ก็อยากเฮ็ด จริงบ่ได้อยากเปลืองหมักเบ็ด เฮ็ดเบ็ดน้อยเหรอวะ <laughs> เฮ้ย บ่ได้ไหว
เฮ็ดไฟ
รวยจังติ กอดกันมันอบอุ่นคลายหนาวนอนนุ่นตัก
โอ้ร้องเพลงยังนี่
เด็กเลี้ยงควาย
โอ้ มีควายตัวเดียววะ
มีควายตัวเดียวเดี๋ยวแล้วนี่ว่าที่ไปลกหญ้าพี่น้องเอ้ย
ไปตัด ได้เหลือสามนาทีสี่นาทีวะ
บ่แล้ว
เอาลงไปนี่แหละ
ตัด ทางยวงทางยวง
นั่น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  <laughs> เสียบ่เฮ็ดแหละ
กี้อย่าให้เด้อ คัดขางงานหมู่เฮง
เอาตู้เด็กกับปากมัน
บ่ทำมาหากิน
ว่าบ่จบให้
ไป
เอาตู้เด็กกับปากมันพอ
เดี๋ยว นี่จะเป็น
พอตัดเชือกให้แน่
เวล เวลาเขาเหลาแล้วเขาก็แหลมนี่พี่น้องแหลมแหลมแล้วก็ผ้าปลายมัน
อ๋อ ใช่งัวให้หมดหลานเองจักว่าเชือกมันเสร็จ
ปลายมันเพื่อไว้ซบเสื้อเข้าละเกี่ยวเกี่ยวเพื่อบ่ให้มันหลุดแหลมนี่ก็ไว้แบบว่าเขาปัก
ให้เราตัดให้ละตัวนึง
เขาปัก ตรงคันแทนาเพื่อ เพื่อให้มันอยู่เพื่อให้มันลิบลงดินแล้วก็เวลากบกินก็สิประมาณนี้
ปลากินดิ ปลาเขาใหญ่บ่ถึกกินนี่
ปลาคอใหญ่
ปากขอใหญ่
อย่าเป็นผู้กำกับนากิ
เป็นผู้กำกับกับผู้แสดงผู้ใดเป็นหยาก
ผู้กำกับ
ผู้กำกับบ่ยากกว่า
ท่านผู้กำกับมันก็มีหลายแล้ว
คนว่านักแสดงยากกว่า
เฮ็ดได้จังเอาอัน ทางฝ่ายเมื่อเจ้าผ้าอยู่ของเจ้านะ
อืม
อ้าว ค่อยผ้าก่อนตีจ้ะ ผ้ากลางนี่ได้ให้ผ้านั้นเดียวนะ
ผ่าลงจุดฮอดกลาง
อืม
เพื่อมัดไหล
ไม่เว้งอย่าไปเพียงนั้นนะ
ไป
ยอดสายมือ
เออ
มาแรง
โอ้น้ำเย็นน้ำเย็น
แล้วเป็นกระจอดแล้ว ท่านโตนั้น ท่านโตใช้เพชรเป็นกระจอดเลย
ได้ได้ได้ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตอีกอย่างหนึ่งที่ต้องการจะ ถ่ายทอดให้ พี่น้องได้เบิ่งว่า อยู่จะไดมา สวรรค์อยู่จะไดสาเหตุที่บ่ได้เฮ็ดบ่เฮ็ดเบ็ดอยู่อั่น เมืองโขงนี่ข่อยบ่จักทางใส่ บ่ว่าเฮาบ่ทันรู้จักว่าที่เฮาสิไปใส่นาไผจังสิมีกบหั้นนะเฮาข่อยก็เลยบ่เฮ็ด แปลว่าเฮ็ดไว้แล้วก็เฮาบ่ฮู้ว่าทางเฮาบ่จักแหล่งบ่ทันฮู้ว่าแหล่งหากินอยู่ไส แต่ว่าอยู่พี่ข่อยฮู้แล้วว่าแหล่งหากินอยู่ไสในในแอ่ง บ่บ่บ่เล่นในแอ่งก็ชวนหนึงนั่นก็ได้
ส่วนใหญ่เห็นแล้ว
แล้วก็ แล้วก็ทักนี่แล้วข่อยก็สิทัก อันนี้นี่บ่แม่นได้ว่าสิเฮ็ดจังนี้แล้วนี่ต้องเอาไปล่นอีกเอาขี้ฟอยล์มันจูดแล้วเฮาก็ล่นล่นเพื่อให้ขี้ฟอยล์น้อยนี่ ให้มันออกไป ครับให้มันดำแน่น้อยหนึงคัน มันดำแน่น้อยหนึงแล้วงามเบ็ดเพิ่นว่า
มันไม่หรือไม่โพดเลย
อ้าว แล้วเอาก็สิเชื่อให้
กบก็อยู่ล่างหัวเถอะเนาะ
แล้วก็ เยี่ยมแล้วทำนี่
ให้แว่งใช่ไหมใช่
ไปลงงากับตัว
แล้วก็
เจาะควายเลย
เฮ้ย เจ้าตั้งใจเราบ่
ตั้งใจแห้งจนบ่ปากบ่ติง
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ารอเบิ่งคลิปต่อไปเพื่อ เดี๋ยวรอเบิ่งคลิปต่อไปเพื่อเฮ็ดเบ็ดแล้วแล้วค่อยสิไปใส่บางที่อาจจะเห็นคลิปใส่เบ็ดกบไว้ๆนี่แล้วก็สิได้หลายหรือได้น้อยก็รอถ้าเบิ่งจังได้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมในคลิปนี้ที่มัน แบบ หาวิธีเหลาเบ็ดถ้าบางเทื่อนี่คนบ่ฮู้วิธีเหลาเบ็ดมาเบิ่งค่อยอาจจะเหลาเป็นก็ได้ ใช่ไหมปวง
ใช่แล้ว
โอเค จังได้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าเด้อพี่น้อง สวัสดีครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย